โอ้โหเห็นไหมเออได้ทุกทีเลย อือหืออื้อหือ
ไม่โดนเลยหาไม่เจอ
ไอ้
หลายโลเลย
แหทอดใหม่
อื้อหือ
หาจอมแหก่อน
ตัวนี้ตัวใหญ่
เอาตกพันหมดเลยอ่ะ
ตัวใหญ่
กันกันหลุด
ปากกายเนาะ
โอ้โห
ทำไอ้ลูกชิ้นเนาะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนตรงนี้ออกได้แล้ว
เออ
โอ้แต่ตัวงี้ทำลูกชิ้นไม่ได้แล้วต้องทำพ่อชิ้นแล้ว
โอ้โห
ชิ้นลูกชิ้นทำไม่ได้นะ
โอ้โห
ได้กันมาสักทีเพิ่งจะได้
อ่า
ไอ้หนูอย่าเข้าไปลูก
มิวขอร้องค่ะแม่ขอร้อง
อุ้ยน่ากลัว
เอาน่ากลัวแล้วขยับไปทำไมอ่ะ
สักเดี๋ยวมันจะน่ากิน โอ้โห
อยู่บนเลยเหรอ
กี่กิโลเนี่ย
จะบอกว่าปลาตัวนี้ติดนอกแห
มันยังมีอีก
ไม่ดิ้นเลยนะเนี่ย
มันเยอะเหลือเกิน
ตายมันเยอะไปหา
โอ้โห
โอ้ยเฮียมันเข้าอย่าง
ใหญ่กว่าร้านขายปลา
โอ้เข้ามาวันนี้ยังไงก็
เสร็จ
โอ้
ยังไม่ตายนะ
ตัวใหญ่กว่าร้านขายปลา
โอ้ย
ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยอ๋อ
เขาถ่ายวิดีโอไว้หน่อย
เออ
นายบอกโอ้โหเก็บไอ้นี่กัน
นี่นี่นี่จับนี้ครับ
ตัวตัวแรกเหรอ
จับนี้ครับจับมันไม่สวย
นี่ไม่สวยนี่นี่โอ้โหแหลมเลยตัวแรกตัวแรกยังไม่ตายเลยเนาะอืมโอ้โห
ยังเล็ก
มีกระดูกไหมเหมือนไม่มี
มีมีปลา มีกระดูก
ไซส์นี้อยู่ประมาณสองโลกว่านะ
เท่าไหร่นะสองโล
เอาจับจอม
โอ้เกือบสามโลอืมอื้อหือ
จับลงมาทอด
สักเดี๋ยวหนึงมันก็จะเป็นอย่างนี้
ได้ตัวแรก
ตัวแรก
ไม่ได้เนี่ย
คนทอดอะ
น่าอยากดูอ่ะ
เชิญข้าวต้มนะ
ดูได้ปะ
เออเออ
ปลาตายเชื่อมันมาเลย
อืม
ขนาดผมโยนไม่ไม่ไม่กลางแม่ง
คนไม่มีวิชา
ผมว่าจะแล่แล้วก็ขูด
คนไม่มีวิชาทอดอะไรก็ไม่ได้
ตู้เย็น
แมวหรือไม่ไม่ไม่ใช่มัน
ใส่ตู้เย็นเลย.